วีระคาร์เซอร์วิสครับ <coughs> Honda HRV นะครับมาจากเดินทางมาจากจังหวัดนครปฐมนะครับ ถ่ายน้ำมันเกียร์ CVT ที่ศูนย์บริการนะพบเศษเหล็กเศษสายพาน นะครับ ติดน็อตถ่ายออกมานะครับ อันนี้เศษสายพานนะฮะเศษสายพาน CVT นะครับ ติดน็อตถ่ายออกมาแล้วนะครับ ก่อนที่จะขาด 100% นะครับ เข้ามาเปลี่ยนก่อนได้นะครับ วันเดียวเสร็จรอรับได้เลยงานด่วนงานไวนะครับ นี่เศษสายพาน CVT นะครับ ขับเข้าอู่ดีกว่ายกเข้าอู่นะถ้าขาด 100% เนี่ย ต้องยกเข้านะจะขับไม่ได้เลยนะรถจะไม่ขยับเลยนะครับ นี่จะเป็นเศษสายพานนะครับ ติดน็อตถ่ายมาแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่นานรอรับได้เลยครับงานด่วน ครับงานไวนะครับงานด่วนงานไวนะครับวันเดียวเสร็จนะครับ ไม่ต้องจอดข้ามวันแล้วนะ วีระคาร์เซอร์วิส โทรศัพท์ 080-9314252 ครับ คันนี้เลขไมล์100,000 กว่าๆนะอันนี้ 180,000 มาได้ไกลอยู่นะ 180,000 บางคัน 120,000 150,000 140,000 นะครับ แสนกว่าๆนะครับก็ เข้ามาเปลี่ยนกันได้นะครับก่อนที่จะขาดนะขับเข้าอู่ดีกว่านะครับดีกว่ายกเข้าอู่นะเพราะถ้าขาดแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายมันจะเพิ่มขึ้นนะครับจะมากกว่า นะครับ นี่มาจากนครปฐมนะครับ